ปัจจุบันเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทกับคนในสังคมมากขึ้น เด็กและเยาวชนอ่านหนังสือน้อยลง ขณะนี้ดิฉันอยู่ที่โรงเรียนชุมชนเปือยหัวดง อำเภอลืออำนาจ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่เล็งเห็นความสำคัญนี้ จึงได้นำกิจกรรมมาบูรณาการ สร้างนิสัยรักการอ่านให้กับนักเรียน จะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันค่ะ
พวกเราชุมชนเปื่อยหัวดง ซื่อสัตย์มั่นคง รักเกียรติรักสถาน เปื่อยหัวดงคงมั่นอุดมการณ์ มุ่งผลงานด้วยรักแรงศรัทธา
จากการที่ได้เห็นการอ่านหนังสือของนักเรียนในปัจจุบันนับว่าน้อยมาก คุณครูจึงได้ร่วมกันคิด ทำอย่างไรให้นักเรียนหันมารักการอ่าน ก็ลองใช้กิจกรรมให้นักเรียนได้มีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาการต่อยอดความคิด กิจกรรมนั้นชื่อว่ากิจกรรมชวนเพื่อนอ่านผ่านหนังสือเล่มโปรดค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์รักการอ่าน วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมรักการอ่าน และ ภาษาอังกฤษแล้วคะ เอ้าเรามาอ่านกันเถอะ วันนี้เรามีเล่มโปรดมาเยอะแยะนำเสนอ แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะคะเล่มโปรดของเราวันนี้จะต่างกับสัปดาห์ที่แล้ว นะคะ ใครมีหนังสือเล่มโปรดจะมานำเสนอเพื่อนบ้าง
ผมครับ เกี่ยวกับ ชีวิตประจำวันของเรานะครับ การทำอาหารนะครับ ทุกครัวเรือนต้องทำอาหารนะครับ ผมก็เลยมาแนะนำนะครับหนังสือสูตรเสด็จ101เมนูยำกลับไปถึงบ้านผมต้องรีบไปทำให้คุณตาคุณยายรับประทานนะครับ มีเมนูอาหารเยอะแยะมากนะครับ ผมก็เลยจะมาแนะนำให้เพื่อนๆลองอ่านนะครับ
นี้เราจะมาแลกเปลี่ยนกันอ่านผ่านหนังสือเล่มโปรดนะคะขอให้เรียนทุกคนเลือกอ่านได้เลย
ปดชุมชนเปื่อยหัวดง จะยืนยงคงมั่นตลอดกาล มีวินัยไปเรียนรู้สู่การงาน ยึดมั่นในรักสามัคคี พวกเราประสานมือประสานใจ สร้างชื่อให้เรื่องลือทรงศักดิ์ศรี
หลังจากที่ได้ให้นักเรียนเลือกหนังสือเล่มโปรดของตนเองมาคนละ 1-2 เรื่อง เพื่อจะได้แนะนำให้เพื่อนๆอ่าน นักเรียนสามารถแลกเปลี่ยนกันกลับไปอ่านที่บ้านได้ จากนั้น นักเรียนมาร่วมกันลงความเห็นว่าหนังสือเล่มใดเป็นหนังสือเล่มโปรดประจำสัปดาห์ เพื่อจะได้ต่อยอดความคิดสร้างจินตนาการต่อไปค่ะ
หลังจากที่เราได้อ่านหนังสือเล่มโปรดของเราทุกคนแล้ว จากสัปดาห์ก่อนๆแล้วก็ได้นำหนังสือเล่มโปรดของทุกคนมาแลกเปลี่ยนกันอ่าน ในสัปดาห์นี้เราก็ได้หนังสือเล่มโปรดที่นักเรียนทุกคนโหวตมาแล้ว คือเรื่อง สังทองทีนี้พอ เราทุกคนได้เรื่องโปรดแล้วเราก็จะมาทำแผนผังความคิด ต่อ ทุกคนพร้อมยังคะ พร้อมแล้วลงมือทำได้ค่ะ
ชปดชุมชนเปื่อยหัวดง จะยืนยงคงมั่นตลอดกาล มีวินัยไปเรียนรู้สู่การงาน ยึดมั่นในรักษา
หลังจากที่ได้เรื่องโปรดในสัปดาห์นี้ก็คือเรื่องสังทอง กิจกรรมที่นักเรียนจะได้มีส่วนร่วมต่อไปก็คือ การสร้างแผนผังความคิด เพื่อนักเรียนจะได้สรุปข้อคิดสำคัญที่ได้จากการอ่านเรื่องสังทอง หลังจากนั้นนักเรียนก็ร่วมกันแต่งเรื่องสั้น โดยนำข้อคิด จากเรื่องสังทองมาเป็นแก่นของเรื่อง เพื่อจะได้ทำภาพยนตร์สั้นต่อไปค่ะ อ่านหนังสือเพียงเล่มเดียว สามารถต่อยอดความคิด สนุกกับการสร้างภาพยนตร์สั้น สร้างจินตนาการให้กับนักเรียน และที่สำคัญสามารถสร้างนิสัยรักการอ่านให้กับนักเรียนได้อีกด้วยค่ะ
มุ่งผลงานด้วยรักแรงศรัทธา มีวิชามานะเยี่ยมเปี่ยมคุณธรรม
กิจกรรมชวนเพื่อนอ่านผ่านหนังสือเล่มโปรด นอกจากจะทำให้หนูฝึกนิสัยรักการอ่านแล้ว ก็ยังสามารถทำให้หนูฝึกความคิดสร้างสรรค์ สามารถทำภาพยนตร์สั้นได้ค่ะ
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สร้างเสริมจินตนาการและปลูกฝังจิตสำนึกในการอ่านชอบกิจกรรมนี้ค่ะ
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่หลากหลาย ไม่จำกัดความคิด ผมชอบกิจกรรมนี้ครับ
นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สามารถต่อยอดความคิด สร้างนิสัยรักการอ่านให้กับนักเรียนได้เป็นอย่างดี ซึ่งการอ่านสามารถพัฒนาทรัพยากรบุคคลให้มีคุณภาพ เมื่อบุคคลมีคุณภาพ จะช่วยเพิ่มศักยภาพในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปค่ะ
ขอ เชิญรับชมภาพยนตร์สั้นฝีมือของพวกเรา ใน เรื่องฟ้ามีตา ได้แล้วค่ะ เย้
ผมเกิดมาไม่เห็นแม้กระทั่งพ่อและแม่ มีเพียงยายชราคนเดียวที่คอยดูแลผมตั้งแต่จำความได้ ตอนนี้ท่านกำลังป่วยหนัก ผมรู้อย่างเดียวว่า ผมต้องพายายไปหาหมอ ซึ่งไม่รู้ว่าจะต้องใช้เงินมากมายขนาดไหน และผมก็ไม่รู้ว่าจะหาเงินนั้นได้ยังไง
เรียบร้อยนะลูกนะ ตั้งใจเรียนนะคะวันนี้ เดี๋ยวตอนเย็นแม่จะมารับไปทานไอศกรีมนะคะ
นักเรียนทุกคนเข้าใจตามที่ครูอธิบายแล้วนะคะ ต่อไปเราจะลงมือวาดภาพกันในหัวข้อ
บ้านของฉัน
ค่ะคุณครูให้เวลานักเรียน1 ชั่วโมงลงมือทำแล้วก็เอามาส่งคุณครูนะคะ นักฉีกกระดาษสมุดทำไมล่ะคะ
ผมจะเอาไปวาดภาพครับครู
อ๋อต้องเอาสมุดวาดภาพนะคะขึ้นมาวาด
ผมไม่มีเงินซื้อครับ
ถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวคุณครูมีสมุดวาดภาพเดี๋ยวจะเอาให้นัดนะคะถือว่าเป็นความดีที่นัดตั้งใจเรียนนะคะลูก
ขอบคุณครับครู ผมจะตั้งใจวาดภาพให้สวยเลยครับ
เอ๊ะ นัดเขาจะรีบไปไหนกันนะ เป็นอย่างนี้ทุกวันเลย สงสัยต้องมีอะไรแน่ๆ เดี๋ยวจะต้องรีบตามไปดู
ยายยายยายผมมาแล้ว ยาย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 ลุกขึ้นทานข้าวนะแล้วจะได้ทานยา
เออว่าแต่เองเถอะ ไปเอาข้าวปลาอาหารมาจากไหนล่ะ อย่าบอกนะว่าขโมยใครมา
เปล่าเปล่านะยายนัทไม่เคยคิดจะขโมยของใคร อาหารพวกนี้นัทห่อมาจากโรงอาหารของโรงเรียนครับ
เออดีแล้วจำไว้นะนัท ถึงแม้เราจะจน เราก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร การเป็นคนดีมีคุณธรรมสักวันหนึ่งยายเชื่อว่านัทจะต้องได้ดีนะลูก
ครับยาย
อ้าวครูช้อย อยู่นี่เองเหรอคะกำลังจะเอาเงินออมให้พอดีค่ะ
ค่ะ นักเรียนของเราเนี่ยหันมาฝากเงินกันมากขึ้นเลยนะคะ น่าภูมิใจแทนผู้ปกครองจังเลย
ใช่ค่ะ ทุกวันนี้เด็กนักเรียนของเราเห็นความสำคัญของการออมมากขึ้น รู้จักแบ่งใช้แบ่งเก็บค่ะ สอนไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ จริงเหรอคะ ค่ะค่ะค่ะ จะไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ
นะเราเสร็จแล้วเรากลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ได้ เดี๋ยวเราเทขยะเสร็จเราก็จะกลับบ้านเหมือนกัน อ้าว ใครมาทิ้งขยะอยู่ตรงนี้อีกนะ เงิน โชคดีจังเลย เงินตั้งเยอะ เราได้เงินไปรักษายายแล้ว แต่เอ๊ะถ้าเราเอาไปตำรวจจะไม่จับเราเหรอ แล้วเราจะทำยังไงดีนะ จะเอาหรือจะนำไปคืนเจ้าของ แต่ถ้าหากเราเอาไป เงินจำนวนมากขนาดนี้ เจ้าของเงินต้องเดือดร้อนแน่ๆเลย ยายเคยสอนเสมอว่า ถึงเราจะจนแต่เราต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร แล้วเราจะทำยังไงดีนะ งั้นเรารีบไปหายายแล้วเอาเงินไปคืนเจ้าของดีกว่า
อ้าวนัทกลับมาแล้วเหรอลูก
ครับครู ยายผมเป็นยังไงบ้างครับ
คุณยายเป็นไข้หวัดนะนัท คุณหมอให้ยาไปแล้ว อีกสักพักก็อาการจะดีขึ้นตามลำดับ
ขอบคุณครับหมอ แต่
แต่อะไรเลยนัท
คือผมไม่มีเงินจ่ายค่ายาพวกนี้หรอกครับครูครับก่อนที่ผมจะมาผมเก็บนี้ได้ครับ
อะไรเหรอคะนัท อ้าวนี่มันเงินนี่คะนัทไปเอามาจากไหนคะลูก
ผมเก็บมันได้ที่หน้าอาคารเรียนครับ ไม่รู้เป็นของใคร แต่ผมคิดว่าเงินนี่มันต้องสำคัญกับคนที่ทำหายแน่นอนครับ
แล้วนัทเอามาให้ครูทำไมล่ะคะทำไมไม่เก็บเอาไว้มันจำเป็นสำหรับนัทไม่ใช่เหรอ
ยายเคยสอนผมเสมอว่า ถึงเราจะจนแต่เราต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร จริงที่ผมอยากได้เงิน แต่ผมขอเลือกหาเงินด้วยความสุจริตครับ
ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินค่ารักษาพยาบาลนะคะนัทเดี๋ยวคุณครูจะออกให้ก่อนแล้วนัทค่อยไปทำงานช่วยเหลือครูที่ห้องสมุดตกลงไหม
ตกลงครับครูขอบคุณครูมากครับ
ค่ะ
ยอดเลยเพื่อนนะ ใช่ใช่นายเป็นเพื่อนที่น่าคบด้วยจริงๆเราไม่เกลียดนายแล้วนะเราปรบมือเป็นกำลังใจให้นายแล้ว
ว่าแต่เองเถอะ
ไปแล้วสาแม่กันไป
ยายผมเป็นยังไงบ้างครับ
ยายเป็นไข้หวัดนะนัท
รบกวนแต่
ไอ้เนี่ยแป๊บนึงเลย เออ ดีไหมคุณยาย